สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะ พวกเราพามาเที่ยวที่วัดถ้ำผาแด่นนะคะ อันนี้ก็คือ ทางขึ้นที่เราเดินผ่านมาแล้วประมาณสัก100 เมตรได้นะคะ นะก็จะมีจุดชมวิวจุดเที่ยวต่างๆ มากมายนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้คือบนยอดเขานะคะ ตรงนี้สังเกตเห็น จะมีพญานาค องค์ใหญ่นะคะ ตรงนี้นะ แต่ว่าแม่ไม่ได้เดินเข้าไปใกล้นะคะ แม่อยู่จุดนี้ เดี๋ยวพาเดินไปดูสักหน่อยนะคะ มันจะเป็นจุดโยนเหรียญค่ะทุกคน มันจะเป็นจุดโยนเหรียญ เสี่ยงทาย เดี๋ยวพามาดูนิดนึง ดิ้งเลยจ้ะ ดิ้งเลย ลงไปแล้ว นี่นะคะ มันก็จะเป็นจุดชมวิวอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ เป็นจุดโยนเหรียญที่ แม่ก็เคยมาโยนแล้วนะคะ แม่กับพ่อเคยมาโยนแล้ว นี่นะคะ ที่นี่สวยงามมากนะคะ ที่นี่วัดถ้ำ ผาแด่นนะคะ น่าเที่ยวมาก น่าพักผ่อนหย่อนใจ มาแล้วต้องใช้เวลาอยู่ที่นี่นานๆนะคะ ทุกคน ไม่อยากจะแพนกล้องไปไกลเลยค่ะเดี๋ยว ไปถ่ายติดคนอื่นเขานะคะ ตรงข้างบนจะเป็นจุดชมวิว นี่นะคะ เป็นระเบียงชมวิวนะคะ ที่นี่สวยงามค่ะ สวยมาก นี่ นึกว่าจะหาค่อยไม่เจอ มาเจอใครกันเนี่ย ทีมโอชาป้าถอนค่ะ บูมน้อยกระหมวย เราต้องเดินอ้อมลงไปอะพ่อ เดี๋ยวอ้อมไปหาโอชากันค่ะ จะมีน้ำตกคือเย็นมากนะคะ ขึ้นมาแล้วเย็น ไปพอนำทางหน่อย แม่เอโยนยังคะ ยังไม่โยน เหรียญน่ะ เอาไปหย่อนตู้หมดแล้วตรงนู้นน่ะ
นี่อ่ะเอาเหรียญมาเยอะแยะเลย แม่โยนหรือยังคะ
ยัง โยนความสุขแล้วเราจะได้ทุกอย่างเลย
แบ่งกัน
นี่ไง เราเอาแค่ความสุขพอความรักก็จะมาเอง
เนาะ
ใช่เราโยนแค่ความสุขพอ
อันนี้อะไร หายโรคโอเค
นะ นั่นได้ความสุขไปแล้วหนึ่ง บาทหนึ่งนะเมื่อกี้บาทหนึ่งนะเดี๋ยวเอา 5 บาทนะคะทุกคนเดี๋ยวเอา5
ค่ะ
บาทจะได้ความสุข5 บาทไหม เอาพ่อไปก่อน โอ้โหพ่อพลาดพ่อ
โอ้ย อึ๊บ
แม่นๆหน่อยพ่อแม่นๆหน่อย
โอ
โอ้โหเด้งออก
้
2 บาทเด้
ไม่ได้นะพ่อโอ้โหไม่ได้นะพ่อเอาแม่นๆหน่อยสิ โอ้โหพ่อ โอ้โหเบิร์ด
เข้ากี่บาทไม่เข้าเลยใช่ไหม
10เข้าเหรียญเดียว
โอ้ยนิดเดียว
โอ้โห อย่าโยนอย่าโยนแรงอย่าโยนแรงเดี๋ยวเด้ง
อ๋อไม่ถึง
โอ้ย
ความสุขคงไม่ได้แล้วแหละ
ความรักไหมความรักไหม
เอาความรัก
เดี๋ยว แม่โยนความสุขอ่ะเดี๋ยวไปดูพี่เอก่อน พี่เอความรักไม่ได้นะ
ไม่ได้อีกค่ะ
เอาอีกเอาอีก โอ้ย
โอ้ยตายเอาร่ำรวยเอาถูกหวยเพียง
เอาความรักก่อนสิ
ความรักไม่ได้แล้วเอาถูกหวยเลย
โยนไป2 เหรียญเอง น่าจะได้นะอันนี้น่ะ
นั่น
มันออกอีกอะออกอะ
ออกไหมเอาเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่
ถูกหวยนี่ได้เลย ไม่ได้
อีกหมดยังอันนี้ นี่เอาให้ได้เอาให้ได้
อยากได้ถูกหวย
นั่น ดวงมาทางนี้
ถูกทุกงวดนะจ๊ะ
ไหนดู
นี้ก็ถูก
ไหนเดี๋ยวแม่ถูกหวยบ้างแม่จะถูกหวยไหมพ่อ
แม่ถูกหวยแม่ถูกหวย
โอ้โหไกลมากเลยถูกหวยเอาอะไรดีอะ
โอ้ยพ่อ
เออ พ่อได้ถูกหวยเหรอพ่อ
ถูกหวยกับร่ำรวย
เอาร่ำรวยร่ำรวย
โอ้ยมันช้าไปมันเบาไป
ไม่ได้ไม่ได้หมดยังหมดยัง เอาเหรียญ5ที่แม่โชว์แม่จะโยนร่ำรวยบ้างโหอยากจะไปโยนตรงนั้นอ่ะ
เอาร่ำรวยแม่ เอาร่ำรวยร่ำรวย
โอ้ไกล
อึ๊บ
เอาพี่เอบ้าง โอ้โหเกือบ
นิดเดียว หมดแล้วเหลือ
โอ้ยเกือบรวย
เกือบรวย
เกือบก็ยังดี เบิร์ดบาทนี่
โอ้ยไม่มีแต่เกือบ
หมดแล้ว
แต่ถูกหวยน่ะลง
10 บาท 20 บาท
สิรวยได้ยังไงไม่เต็มพื้นหมดเงินนะ
ความรักก็ไม่ได้ได้แต่ถูกหวยไอเคแล้ว
ไป ไปกัน
อยากถ่ายรูปตรงนี้แต่
ถ่ายรูปไหม
แม่ถ่ายไหมเราถ่าย
อ๋อพี่ลิซ่านะคะ สวยมากงามหลาย
เนี่ยตรงนี้สวยมาก
งามหลาย
นี่ไม่มีคนละ
จุดชมวิวงามมาก
อ่ะ
หนูโยนหนูเกือบรวยพี่ลิซ่า เกือบรวย ยัง ใกล้แล้วใกล้แล้วเอาอีก
พ่อถ่ายให้หนูหน่อย
นั่นพี่ลิซ่ารวย
มา
แม่ถ่ายให้หนู
ให้แม่ถ่ายให้
แม่นี่นะดูเดียว
ขยับตัวได้ไหมเนี่ย
บูมได้ไปที่ไหน
ลงภูมันตก
มานี่บ่
มันมาลงไปแล้ว
อ๋อมาจะไปคนแล้ว ไปได้วิวแล้ว
ขยับไหม
วิวงามจริงเลย มันได้รูปภาพพร้อม
เห็น วิวสวยงามมากครับ นู่นมองไปไกลๆครับ แต่พื้นเป็น
สวัสดีครับพี่นิด สวัสดีทุกท่านนะครับผม ที่ดูอยู่นะครับเนาะ
ไม่ซื้อ
แต่รวยอะรวยแต่หวยนะไม่ถูก
ครับ
ตายแล้ว
มันสูงพอกล้องมันไม่พอเนาะ
แม่น
มันไม่เห็นปลาย ไม่เห็นเลย ข่าวตั้งหน่อยแค่นี้ เพราะกล้อง เจ้าไปเห็นหมดเนาะ
ซื้อ
มาบ่
บ่ได้ ซื้อใหม่
ผมค่อยไม่เห็นเลย
โอ้ย ตา
โอ้ย
รวยอะโยน
คือเห็นเหมือน
เข้าสอง
ลงมาคือเห็น
หวยไม่เข้าสักอัน
พ่อกับพี่เอได้
รุ่นล่าสุด
ได้ความสุข
เออเราได้แต่
เรารวยไม่ได้ได้แต่
เราได้แต่รวยถูกหวยไม่ได้
ซัมซุง
เข้าไปแล้วยังเด้งออกเลยดูสิน่ะ
แม่
ไม่รวยก็ได้
เฮ็ดบ่
หนูได้ความสุขไปแล้วไม่รวยก็ได้
เอามา
ไม่รุ่น
ฮะ
รุ่นเลยนี่
รุ่นอะไรก็ไม่รู้หนูจำไม่ได้
ทำไมมันถ่ายสวยอ่ะ
สวย
ซัมซุงอะไรนะ
ตัวใหม่เหรอ
ค่ะ แต่มันไม่ได้แพงมากนะพี่ลิซ่านะ14,500นี่แหละไม่ได้
จริงเหรอ
30,000นะค่ะ หนูเพิ่งซื้อไม่กี่วันนี้เอง
ซื้อไม่กี่
สามตัวไงแม่มันก็สวยอยู่
ใช้ไม่เป็นหรอกสามตัวไม่รู้จะใช้ยังไง
เออเขาสิไปเปลี่ยนนี่เขากับซัมซุง
มันไม่หรอกมันมองแล้วมันเห็นหมดนะของผมมองไม่เห็น
แต่ซัมซุงกล้องมันงามจริงๆนะมันงามอยู่
ใช่
สวยเอองาม
นี่วางมันไม่เห็นยอดเลย
หรือว่ามันงามเพราะว่าเราส่งไปที่พี่เอเหรอ
ผมถอยมายังจะตกแล้วยังไม่เห็นเลย นี่กล้องตัวนี้ก็วางปะไก่ก็ไม่เห็น
พ่อเอาสักแชะไหมพ่อ
ได้เห็นมาตัวนี้ ถ้าเอานอน
ได้หมดค่ะกล้องนี้นะ
ได้หมดเหมือนกัน ของที่ เห็นไม่ถึงยอดเลย
เห็นหมดเลย
อาจารย์
อ้าวนี่
มันอยู่ที่เราจะ
อาจารย์ถ่ายรูปกับพ่อไหมคะ
ไม่ท่านออก
อ๋อถ้าขวางถ้านอนใช่ไหม
เอาเลยเอาเลยสองคนเอาเลย
ถ้านอนก็ได้หมดนะกล้องหนูดู
ผมก็ไม่เจอ
โอ้ยอย่างเลย
เอาทำไมอยู่คนละมุมเรามาหากันหน่อยก็ได้
เอาจริงเนี่ยสองตัวเนี่ย
สองหนุ่มสองมุมเหรอ
เออ
มันก็เลยดู ดิสวย
Come on yeah.
เออ ทำตุ้งเหมือนกัน